สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเรานะครับ ก็มีหน่วยหนังกลางแปลงนะครับ มาแนะนำกันเช่นเคยนะครับ ซึ่งหน่วยหนังกลางแปลงหน่วยนี้นะครับ ก็ตั้งอยู่ที่ อำเภอลำปลายมาศนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อีสานตอนใต้นะครับ ซึ่งหน่วยหนังกลางแปลงอยู่ในเขตบุรีรัมย์นี้ก็ มีอยู่มากมายหลายหน่วยนะครับ ซึ่งนี้ก็เป็นหน่วยล่าสุดนะครับที่ทางช่อง รวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเรานะครับ ได้นำมารวบรวมไว้ ที่ช่องของเรานะครับ เป็นหน่วยที่ 400 กว่าหน่วยนะครับ สีชวาภาพยนตร์ด้วยนะครับ เป็นหน่วยหนังกลางแปลงนะครับ ที่รับจัดฉายภาพยนตร์ด้วยระบบดิจิตอลที่สมบูรณ์แบบนะครับ ก็จะมีหนังไว้คอยต้อนรับเจ้าภาพกันมากมายนะครับ ซึ่ง FC นะครับที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงนะครับ ก็ติดต่อกันได้นะครับ สำหรับภาพประกอบแล้วก็คลิปบางส่วนนะครับ ทางช่องของเราก็ขอขอบคุณทางสีชวาภาพยนตร์ด้วยนะครับ ที่ได้นำมาจะทำและก็รวบรวมไว้ ที่ช่องของเราเป็นอีกหนึ่งหน่วยกลางแปลงนะครับ ไว้ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ในเขตจังหวัดบุรีรัมย์ก็ดี จังหวัดใกล้เคียงก็ดีนะครับ หรือแฟนๆที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงนะครับ ที่ติดตามช่องของเราอยู่ทาง YouTube ก็สามารถที่จะกดเข้ามาชมมาดูได้ที่ช่องของเรานะครับ มีมากกว่า 400 หน่วยทั่วประเทศนะครับสำหรับแฟนหนังกลางแปลงนะครับที่อยู่ต่างประเทศนะครับ อยากจะ ดูว่าจังหวัดไหน แถบไหนภาคไหนนะครับ มีหนังกลางแปลงอยู่กี่หน่วยนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับที่ช่องของเรานะครับ สีชวาภาพยนตร์ด้วยนะครับ ไม่ใช่มีแต่หนังกลางแปลงอย่างเดียวนะครับ ก็ยังมีไฟประดับนะครับไว้คอยต้อนรับเจ้าภาพ แล้วก็เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ ก็โทรไปติดต่อ หรือสอบถามได้ที่เบอร์โทรนี้นะครับ แล้วก็ทางช่องก็จะทิ้งไว้ที่คำอธิบายคลิปอีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ดูไม่ทันในคลิปนี้นะครับ ซึ่งหน่วยสีชวาภาพยนตร์ด้วยนะครับ มีทุกอย่างนะครับก็ลองโทรไปปรึกษากันได้นะครับ ซึ่งมีหนังให้เลือกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยจีนฝรั่งนะครับ ไปใช้ที่ไหนก็มีผู้คนให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับสำหรับหน่วยสีชวาภาพยนตร์ด้วยนะครับลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่ง ช่องของเรานะครับก็รู้สึกยินดีมากนะครับ ที่ได้นำมารวบรวมไว้อีกหนึ่งหน่วยหนังกลางแปลงในประเทศไทยนะครับสำหรับหน่วยล่าสุดนะครับสีชวาภาพยนตร์ด้วยนะครับบุรีรัมย์นะครับ สำหรับคลิปของเรานะครับในวันนี้ก็มีไม่มากนะครับ มีสั้นๆ พอได้ใจความเพียงเท่านี้นะครับ แฟนๆนะครับที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงนะครับ ก็แนะนำติดตามช่องของเราได้นะครับ เพจทาง Facebook แล้วก็ทาง TikTok ก็มีนะครับ ก็จะอัปเดตแล้วก็ลงหน่วยหนังกลางแปลงต่างๆนะครับ ที่หาได้จากสื่อโซเชียลมีเดียนะครับนำมาไว้ที่นี่ที่เดียวให้เยอะที่สุดนะครับ ยังไงก็ฝากกดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆของเราด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ